กดติดตามแล้วกรุณากดกระดิ่ง มิฉะนั้นคุณจะพลาดบางคลิป หลังจากที่มีภาพของ Toyota Hilux Revo โฉมใหม่ หลุดออกมาสร้างความฮือฮา ให้กับสิงห์รถกระบะทั้งหลาย ซึ่งหนึ่งในชุดภาพดังกล่าว เป็นภาพของ Hilux Revo ที่มีดีไซน์ของกรอบไฟหน้า แตกต่างไปจากภาพอื่นๆ โดยได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า มีลักษณะคล้ายกับกรอบไฟหน้าของ Ford Ranger แต่ถ้าใครที่รู้จักรถกระบะอีกหนึ่งรุ่น ที่ชื่อว่า Tacoma ของ Toyota ซึ่งมีการทำตลาดในสหรัฐอเมริกา ก็คงจะไม่สงสัยเลยว่า ทำไมหน้าตาของ Hilux Revo ที่มีภาพหลุดออกมานั้น จึงมีดีไซน์เป็นอย่างที่เห็น Toyota Tacoma เป็นรถกระบะขนาด Mid-Size เช่นเดียวกับ Hilux Revo ในบ้านเรา แต่มีดีไซน์และคุณสมบัติทางเทคนิคแตกต่างกัน ตามตลาดที่จำหน่าย โดยสามารถครองตำแหน่ง รถกระบะที่ขายดีที่สุดในสหรัฐอเมริกา ได้ถึง สิบสาม ปีซ้อน การเดินตามแนวทางที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว ด้วยการต่อยอดในด้านรูปโฉมภายนอก จึงน่าจะเป็นแนวทางที่เหมาะสมที่สุดในขณะนี้ Toyota Tacoma รุ่นปี สองพันยี่สิบ ล่าสุด มาพร้อมคุณสมบัติทางเทคนิคที่ครบครัน เพื่อการบุกตะลุย ในสภาพพื้นผิวถนนที่หลากหลาย ในสหรัฐอเมริกา อีกทั้งลูกค้าชาวอเมริกัน ที่นอกจากจะมีกำลังซื้อมากกว่าบ้านเราแล้ว ยังต้องการความมั่นใจสูงสุดในการใช้งาน นั่นจึงทำให้ Tacoma มีคุณสมบัติหลายอย่าง ที่หาไม่ได้ใน Hilux Revo ทุกรุ่นย่อยของ Tacoma ปี สองพันยี่สิบ จะมาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense P อาทิ ระบบป้องกันการชนด้านหน้า พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบ High Speed Dynamic Radar Cruise Control ระบบเตือนการเปลี่ยนเลน ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ เป็นต้น ขุมพลังของ Tacoma จะมี สอง รุ่นเครื่องยนต์ คือเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ สี่ สูบ ความจุ สองจุดเจ็ด ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตร และเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู หก สูบ ความจุ สามจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบเก้า นิวตันเมตร หลังจากนี้เราคงต้องมาลุ้นกันว่า ภาพที่หลุดออกมานั้น จะเป็นภาพของ Hilux Revo รุ่นปรับโฉมใหม่จริงหรือไม่ และเป็นรุ่นย่อยใด พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ